รายจ่ายกรรมการนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับกรรมการเวลาเราคุยเรื่องนี้เนี่ยอยากชวนใช้คำว่ามาวิเคราะห์แล้วกันนะครับว่าสิ่งที่มันควรจะต้องวางแผนและจัดการไงอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนจัดการที่สำคัญสำหรับธุรกิจนิดนึงเวลาเราพูดว่าเราจะให้ผลตอบแทนกับกรรมการหรือว่าผู้เป็นหุ้นส่วนที่ทำงานเนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นที่เราต้องนำมาพิจารณาเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการใช้แรงงานความเป็นเจ้าของแล้วก็ส่วนแบ่งที่ควรได้รับการใช้แรงงานง่ายมากก็คือถ้าเขาทำงานเขาควรได้เงินถูกไหมฮะกรรมการทำงานควรได้เงินขึ้นอยู่กับลักษณะงานเป็นแบบไหนยังไงความเป็นเจ้าของทางเลือกคืออะไรก็คือถ้ากรรมการมีทรัพย์สินแล้วแบ่งให้บริษัทหรือว่านิติบุคคลเช่าก็จะได้ส่วนของความเป็นเจ้าของนะครับได้ได้ค่าเช่ามาเป็นรายได้แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของกำไรเงินปันผลผมถามแบบนี้ก่อนฝากดีไซน์ให้หน่อยครับสมมุติถ้าเกิดผมจะเปิดบริษัทขึ้นมาครับผมเราจ่ายแบบไหนดีสุดให้เลือกอันเดียวค่าจ้างเงินเดือนแล้วกันนะอันแรกคือเงินเดือนอันที่สองคือค่าเช่าครับอันที่สามคือปันผลจ่ายผลตอบแทนให้กับเจ้าของยังไงดีเจ้าของความหมายของเจ้าของคือผู้ถือหุ้นผู้ซึ่งเป็นกรรมการด้วยแล้วกันนะเอาแบบไหนดีเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกรรมการที่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นง่ายมากคือรับเป็นเงินเดือนอยู่แล้วแต่ในมุมของกรรมการที่เป็นผู้ถือหุ้นด้วยหรือว่ามีความเป็นเจ้าของด้วยเนี่ยถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งจ่ายตัวไหนดีที่สุดค่าจ้างน่าจะง่ายสุดแต่ข้อเสียของค่าจ้างคืออะไรครับทราบไหมฮะจ่ายค่าจ้างให้กับกรรมการข้อเสียของค่าจ้างคืออะไรเสียภาษีเยอะเพราะว่าถ้าเป็นเงินได้กรรมการมันเป็นสี่สิบวงเล็บหนึ่งเนาะก็คือหาค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวอันนี้พูดไม่พูดถึงว่าจ่ายให้ประหยัดภาษีอะไรนะครับแต่พูดแบบถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งในการแบ่งสรรปันส่วนผลตอบแทนที่จะให้กรรมการหรือว่าเจ้าของเนี่ยมันควรเป็นแบบไหนข้อจำกัดของค่าจ้างครับคืออะไรก็คือค่าจ้างเนี่ยมันต้องทำงานกรรมการไม่ทำงานรับค่าจ้างได้ไหมครับได้ไหมเราเคยเห็นคนไม่ทำงานรับค่าจ้างไหมได้รับค่าจ้างแล้วไม่ทำงานได้ไหมสมมุติว่ากรรมการบริษัทสูตรหนึ่งที่เขาชอบใช้ก็คือเอาคนในครอบครัวมาเป็นกรรมการแล้วก็รับเงินเดือนประเด็นสำคัญคือถ้าไม่ทำงานจริงถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามเนาะอันนี้พูดในพูดในเชิงกฎหมายนะครับถูกไหมพูดในเชิงความถูกต้องกฎหมายถ้าไม่ทำงานถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามเพราะว่าไม่ได้ทำงานจริงไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงแต่ถ้าเกิดทำงานโอเคควรจะได้ถามว่าจ่ายเท่าไหร่ดีกฎหมายมีเรื่องนึงที่เป็นประเด็นก็คือว่ากฎหมายบอกว่าถ้าเกิดจ่ายเกินสมควรเงินเดือนของผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนในส่วนที่เกินสมควรไม่ให้เป็นรายจ่ายหรือเป็นรายจ่ายต้องห้ามคำถามคือเท่าไหร่ถึงจะสมควรนะขอคำว่าสมควรหน่อยครับจ่ายเท่าไหร่ดีเงินเดือนกรรมการเงินเดือนเจ้าของเราดูจากอะไรบ้างครับอันนี้ถามในฐานะนักบัญชีนะสมมุติมีคนเปิดบริษัทสักคนหนึ่งนะเปิดธุรกิจขึ้นมาเป็น เอส เอ็ม อี กำลังจะขยายตลาดเลยแล้วถามว่าโทษนะ พี่ควรจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่ดีในฐานะนักบัญชีเราจะแนะนำเขาว่าไงครับเอาจริงสมมติถ้าเราจะตั้งบริษัทตัวเองลองลองคิดกลับกัน เราจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่ถ้าเราตั้งบริษัทเองเราจ่ายเราจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่ดีในใจคิดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมแต่มันติดอะไรติดเรื่องภาษีถูกไหมเพราะมันจะมีประเด็นเรื่องของภาษีที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเงินเดือนมันหักค่าใช้จ่ายสูงสุดไม่เกินหนึ่งแสนแล้วต้องไปวางแผนลดหย่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดแบบง่ายสุดเราอาจต้องคิดแบบนี้ไหมครับอันนี้ผมแชร์ไอเดียนะสิ่งที่ต้องมองก่อนคือกรรมการหรือเจ้าของคนนี้ควรจะหนึ่งทำงานจริงสองเงินเดือนที่ควรได้มันควรสอดคล้องกับสิ่งที่เขาทำงานถูกไหมทุกวันนี้ครับถามทุกคนเงินเดือนที่เราได้เนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำงานไหมครับเครียดเครียดกว่าเดิมเครียดกว่าคำถามเมื่อกี้ประเด็นคือเรื่องของการทำงานเนี่ยครับมันต้องวัดให้ได้ซึ่งถามว่าวัดยังไงเวลาวัดวัดหนักหน้าที่กรรมการทำอะไรบ้างและอุตสาหกรรมเดียวกันหรือตลาดเดียวกันเนี่ยเขาทำเรื่องอะไรบ้าง คนที่ทำในลักษณะธุรกิจเดียวกันในไซส์ใกล้กันเนี่ยเงินเดือนหรือผลตอบแทนควรจะเป็นเท่าไหร่ มันพอเทียบเคียงได้เนาะถ้าพูดแบบง่ายๆเราก็จะรู้ว่าฐานเงินเดือนของอาชีพนี้ฐานเงินเดือนของหน้าที่ประมาณนี้มันควรจะประมาณนี้ในธุรกิจกลุ่มไหน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องวัดมาเพื่อไม่ให้มันเป็นการจ่ายเงินเดือนเกินสมควรเพราะว่ามันใช้คำว่าสมควรเนี่ยสมควรคำว่าสมควรเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าสมควรของใครสรรพากรพูดว่าสมควรเนี่ยเท่าไหร่ไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน แน่ๆกับประเด็นสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ มีเงินเดือนทุกเดือนและมันควรต้องปรับขึ้นทุกปีไหมเงินเดือนกรรมการควรปรับขึ้นทุกปีไหมก็ควรจะปรับขึ้นทุกปีถูกไหมดังนั้นมันควรจะมีฐานที่ฐานที่ต้องปรับขึ้นนะ